สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ และวันนี้เราจะมาส่งมอบบ้านพร้อมรีวิวบ้านกันค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ตำบลไทรอ้ออำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานั่นเองค่ะเดี๋ยวบ้านที่เราจะมาส่งมอบบ้านก็คือบ้านหลังนี้เลย ในบ้านหลังนี้นะคะ ใช้งบก่อสร้างทั้งหมด เจ็ดแสนสองหมื่น บาทนั่นเองนะคะโดยเป็นเสาสำเร็จรูปสูง สี่สิบ เซนติเมตรนะคะบนพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด เจ็ดสิบแปดจุดเก้า ตารางเมตรนั่นเองค่ะ โดยที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของระเบียงหน้าบ้านนั่นเองนะคะโดยระเบียงหน้าบ้านนะคะจะมีที่วางตุ๊กตาให้ด้วยสองฝั่งนะคะทางขึ้นหน้าบ้านของเรานะคะ มีบันไดทางขึ้นให้ด้วยสามขั้นนั่นเองนะคะโดยตัวสีบ้านจะทาเป็นตัวสีเทาอ่อนนะคะ ซึ่งเป็นสีที่นิยมทากันมากเลย
ระแนงด้านบนเป็นสีขาวใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะในส่วนของระเบียงด้านบนจะเป็นสีขาวตัดกันกับตัวขอบเหล็กสีดำนั่นเองนะคะ และฝ้าด้านบนนะคะ ก็จะเป็น ฝ้าเรียบนะคะ ฝังด้วยไฟดาวไลท์ของฝ้านะคะ และขนาดของระเบียงหน้าบ้านของเรานะคะ ขนาดจะอยู่ที่ สามจุดสองคูณสอง เมตรนั่นเองนะคะ
ค่ะระเบียงหน้าบ้านเป็นแบบม้านั่งมีที่พิงหลังเนาะ
และในส่วนของกระเบื้องนะคะ ก็จะเป็นกระเบื้องลายไม้สีเทานั่นเองนะคะ ในเสามุมบ้านนะคะตามหน้าบ้านของเรานะคะ ยังมีไฟติ่งตกแต่งให้ด้วยนะคะ สวยงามมากเลย ระเบียงหน้าบ้านนะคะ จะมีม้านั่งให้ทั้งหมดสองฝั่งนะคะ จะเป็นฝั่งซ้ายมือและขวามือนะคะ จะมีเป็นม้านั่งแบบพิงหลังนะคะ
ทาด้วยสีขาวเนาะ
ใช่แล้วค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งลงรถนั่นเองนะคะโดยบ้านของเรานะคะ จะมีทั้งหมดสองห้องนอนหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องน้ำและหนึ่งห้องครัวรวมถึงหนึ่งที่จอดรถนั่นเอง เดี๋ยวเราจะพาไปชมภายในบ้านกันก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของประตูหน้าบ้านของเรานะคะโดยจะเป็นมีเนียมสีขาวนะคะ ประตูก็จะกรองแสงด้วยนะคะทุกคน เข้ามาชมกันได้เลย นี่ค่ะก็จะเป็นในส่วนของห้องรับแขกนะคะ ในส่วนของห้องรับแขกลูกค้าก็ได้ติดตั้งเฟอร์นิเจอร์เข้าแล้วเรียบร้อยนะคะ สวยงามมากเลย
อันนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์นะคะ ในห้องรับแขกที่ลูกค้าได้อ่าลงเรียบร้อยนะคะ สวยงามมาก ก็จะเป็นแบบให้ดูนะคะว่าถ้าห้องรับแขกขนาดประมาณนี้ ค่ะลงเฟอร์นิเจอร์ไปแล้วจะสวยงามขนาดไหนนะคะ นี่แบบนี้เลย
และขนาดของห้องรับแขกของเรานะคะ ขนาดก็จะอยู่ที่ สามจุดสองคูณสี่จุดห้า เมตรนั่นเองนะคะ ภายในห้องรับแขกนะคะ จะมีหน้าต่างมีฝั่งของโรงจอดรถด้วยนะคะ ก็จะ เป็นหน้าต่างมิเนียมสีขาวนะคะ กระจกบานเลื่อนนั่นเองนะคะ ภายในห้อง กระเบื้องนะคะ ก็จะเป็นกระเบื้องลายหินอ่อนสีขาวนะคะ โดยทั่วตัวบ้านเลยค่ะทุกคน
อืมขอบกันเปื้อนเป็นสี
สีครีมค่ะซึ่งผนังของตัวบ้านนะคะ
ครีมนะคะ
ผนังภายในบ้านนะคะ ก็จะเป็นสีขาวนั่นเองนะคะ ด้านบนก็จะเป็น ฝ้าหลุมนะคะ ซึ่งช่วงกลางนะคะ จะเป็นฝ้าทรงข้าวหลามตัดนั่นเอง ซึ่งซ้อนด้วยไฟสีน้ำเงินนะคะ และช่วง ขอบของฝ้านะคะ ก็ยังมีไฟดาวไลน์ให้ด้วยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องนอนห้องแรกกันเลยค่ะโดยประตูนะคะจะเป็นประตูเมลามีนลายไม้ เซาะร่องสีน้ำตาลนั่นเองนะคะลูกบิดแกนโยกค่ะ
เป็นแบบเรียบสีน้ำตาลนะคะตอนนี้โอเคมีห้องนอนห้องที่หนึ่งใช่ไหมคะ
แล้วค่ะนี่จะเป็นในส่วนของห้องนอนห้องที่หนึ่งนะคะ ซึ่งขนาดจะอยู่ที่ สามจุดสามคูณสามจุดห้า นั่นเองค่ะ โดยภายในห้องก็จะทาเป็นสีขาวเหมือนกันนะคะ ของกันเปื้อนก็จะเป็นสีครีมนะคะ ตัดกันได้อย่างสวยงามเลย โดยในส่วนของหน้าต่างนะคะ จะเป็นหน้าต่างกระจกแบบสวิงนะคะ ทั้งหมดสองฝั่งอยู่ฝั่งหน้าบ้านของเรานะคะ ในส่วนของฝั่งนี้ค่ะจะเป็นหน้าต่างกระจกแบบบานเลื่อนนั่นเองนะคะ แบบบานเบนนะคะ เป็นหน้าต่างเนียมนะคะ สีขาว ด้านบนนะคะจะเป็นฝ้าเรียบฝังด้วยไฟละลายของฝ้าทั้งหมดสีดวงและยังมีไฟ ช่องกลางให้ด้วยนะคะ สวยงามมากเลย ในส่วนของไฟนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกแบบเลือกลวดลายได้เองเลยนะคะ ว่าอยากได้แบบไหน ตามใจลูกค้าเลยค่ะ และต่อไปเราไปชมกันต่อห้องนอนห้องที่สองกันได้เลยซึ่งจะอยู่ฝั่งข้างๆกันเลยค่ะ นี่ห้องนอนห้องที่สองนะคะก็ทาผนังสีเดียวกันเลยค่ะ โดยขนาดของห้องนอนห้องที่สองนะคะขนาดก็จะอยู่ที่ สามจุดสามคูณสามจุดห้า นั่นเองนะคะโดยภายในห้องนะคะจะมีหน้าต่างแบบเดียวกันซึ่งจะอยู่ฝั่งหลังบ้านและข้างบ้านนะคะ จะเป็นหน้าต่างกระจกแบบบานเลื่อนนั่นเองนะคะ นี่อยู่ฝั่งนี้ค่ะ หน้าต่างกระจกแบบบานเวบานเลื่อน ด้านบนนะคะก็จะเป็นฝ้าเรียบฝังด้วยไฟละลายของฝ้านะคะมีไฟช่วงกลางให้ด้วยนะคะ
ห้องนี้ติดตั้งแอร์เรียบร้อย
ใช่แล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นแอร์ทีวีตู้เย็นนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถติดต่อได้ทีมช่างคมสันได้เลยนะคะ ขอแค่ลูกค้าเลือกแบบมาเองนะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องครัวกันต่อได้เลยนะคะ ซึ่งห้องครัวจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับห้องนอนห้องที่สองเลยค่ะ ในส่วนของประตูนะคะ จะเป็นประตูกระจกแบบผลักนั่นเองนะคะ และขนาดของห้องครัวนะคะ ขนาดก็จะอยู่ที่ สี่จุดสองคูณสามจุดห้า เมตรค่ะ
ว้าวครัวใหญ่มากๆเลย
ใช่แล้วค่ะนี่จะเป็นครัวทรงไทยเคาน์เตอร์สำเร็จนะคะ โดยกระเบื้องนะคะจะเป็นกระเบื้องลายหินนั่นเองนะคะ สีเทาออกสีเทาหน่อยๆโดยเช็ดทำความสะอาดได้แบบง่ายเลยนะคะโดยชุดเตาแก๊สทางเราก็ได้ติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยในฝั่งนี้ก็จะเป็นซิงค์ล้างจานนะคะ ซึ่งจะอยู่ฝั่ง หน้าต่างของมุมข้างหลังบ้านนั่นเองนะคะรวมถึง ตู้เก็บของด้านล่างนะคะ จะเป็นประตูแบบเลื่อนนั่นเองนะคะ เป็นหน้าต่าง แบบเลื่อนแบบนี้ค่ะ สามารถวาง ของได้เยอะเลยค่ะ
ค่ะและความพิเศษของห้องครัวคือมีประตูเปิดไปหลังไป
ใช่แล้วค่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นหน้าต่างฝั่งโรงจอดรถของเรานั่นเองนะคะ
ข้าง
โดยห้องครัวนะคะก็จะทาผนังเป็นสีขาวเหมือนกันด้านบนก็จะเป็นฝ้าเรียบนะคะฝั่งโลกไฟประมาณฝั่งฝ้าเหมือนกันก็ถึงไป ทรงซาลาเปาช่วงกลางนั่นเองนะคะ ผนังของห้องครัวจะแบ่งเป็นสองฝั่งก็คือฝั่งทาสีแล้วก็ฝั่งปูกระเบื้องนั่นเองนะคะสุดให้ปูให้ยังสุดฝ้าเพดานนะคะทุกคน และฝั่งนี้นะคะจะเป็นในส่วนของฝั่งโรงจอดรถนั่นเองนะคะ เราไปชมกันต่อที่ห้องน้ำกันได้เลยค่ะ ซึ่งห้องน้ำจะอยู่ ที่เดียวกันกับห้องครัวนะคะจะอยู่ฝั่งนี้ค่ะ มาดูห้องน้ำกันได้เลย
และขนาดของห้องน้ำนะคะ ขนาดก็จะอยู่ที่สองคูณสองจุดห้า เมตรค่ะ
เราจะแบ่งห้องอาบน้ำและห้องส้วมนะคะโดยกั้นด้วยฉากกั้นแบบลดระดับนะคะในฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นชุดชักโครกนั่นเองนะคะทางเราก็ได้ติดตั้งให้เราเรียบร้อยผนังก็จะปูด้วยกระเบื้องนะคะสุดให้ยันฝ้าเพดานเลยด้านบนก็จะเป็นฝ้าเรียบฝั่งเป็นไฟออนไลน์ของบ้านการหมุนรวมนั่นเองนะคะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของฝั่งห้องอาบน้ำนะคะทุกคนห้องอาบน้ำก็จะแบ่งพื้นเปียกกับพื้นแห้งนะคะโดยกระเบื้องจะเป็นกระเบื้องแบบด้านนั่นเองนะคะสีดำกันลื่นได้ดีเลยค่ะสำหรับบ้านไหนมีคนชราอะไรอย่างนี้นะคะสามารถป้องกันได้ตรงฝั่งนี้นะคะจะเป็นในส่วนของชุดก๊อกน้ำฝักบัวนะคะทางเราก็ได้ติดตั้งเข้าให้เราเรียบร้อยในส่วนของเครื่องอาบน้ำอุ่นแล้วก็เชลฟ์ติดตั้งแบบติดผนังให้แบบสำเร็จเลยนะคะสามารถวางอุปกรณ์ยาอาบน้ำได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นชุดกระจกอ่างล้างหน้าล้างมือนะคะอุปกรณ์ภายในห้องน้ำคือทางเราได้จัดเตรียมให้แล้วเรียบร้อยนะคะพร้อมใช้งานได้เลยค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราพาไปชมภายนอกของตัวบ้านกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากด้านหลังของตัวบ้านกันก่อน ซึ่งฝั่งนี้นะคะจะเป็นประตูที่สามารถเปิดทะลุไปด้านหลังบ้านได้เลยนะคะจะอยู่ในส่วนของฝั่งห้องครัวและหลังบ้านนะคะเราสามารถเปิดทะลุมาแบบนี้เลยค่ะ โดยประตูนะคะจะเป็นประตูไม้ทาด้วยสีขาวนะคะแสงแดดแรงมากโดยบันไดทางขึ้นลงนะคะจะมีทั้งหมดสามขั้นเหมือนเคยเลย มาในส่วนของฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของด้านหลังของบ้านนั่นเองนะคะตัวตามขอบบัวตามรอบบ้านนะคะก็ยัง เสริมให้ด้วยนะคะทุกคนพื้นกันเปื้อนก็จะเป็นสีเทาเข้มนั่นเองนะคะซึ่งตัดกันกับตัวสีบ้านด้วยนะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ขอบบัวนะคะซึ่งเป็นหน้าต่างของห้องครัวนั่นเองนะคะฝั่งข้างบ้านด้านบนนะคะก็จะมีคานนะคะซึ่งทาด้วยสีเทาเข้มนั่นเองค่ะ จะเป็นไม้ฝาเชอร่านั่นเองค่ะ นี่ค่ะทุกคนเราเดินถึงโรงจอดรถแล้วนะคะแป๊บเดียวนะคะประตูตรงนี้นะคะเราก็สามารถเปิดทะลุไปภายในครัวได้เลยแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะมีบันไดทางขึ้นให้ขึ้นหนึ่งขั้นแบบนี้นี่ แบบนี้เลยนะคะ
โรงจอดรถขนาดเท่าไหร่นะคะ
และขนาดของโรงจอดรถนะคะ ขนาดก็จะอยู่ที่สามคูณห้าจุดห้า เมตรค่ะ
ว้าว
ขนาดพื้นที่กว้างมากนะคะจอดรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ได้เลยนะคะโดยกระเบื้องนะคะจะเป็นลายเดียวกันกับ ระเบียงหน้าบ้านเลยค่ะ
โอเค
ปูกระเบื้องมาเรียบร้อยนะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของมุมห้องรับแขกฝั่งมุมห้องครัวนะคะด้านบนก็จะเป็นฝ้าเรียบฝั่งนี้ไฟดาวไลน์ของบ้านและยังมีไฟเชื่อมกลางนะคะน่ารักมากเลยเล็กๆสวยๆนะคะ สวยมากๆด้านฝั่งนะคะก็จะเป็น จะทาด้วยสีเทานะคะแล้วก็ซอฟต์ลงสีขาวนั่นเองทั้งหมด นะคะเรามาชมรอบตัวบ้านกันเลยและนี่ก็จะเป็นในส่วนของหน้าบ้านของเรานะคะ ในส่วนของฝั่งนี้ค่ะก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนห้องแรกนั่นเองค่ะสวยมากเลยมี แสงลงพอดีเลยนะคะทุกคน มีตามมุมนะคะก็ยังปลูกด้วยไม้ฝาเชอร่านั่นเองนะคะข้างล่างข้างล่างนะคะก็จะเป็น ก็จะเป็นบัวนะคะ ตามขอบหน้าต่างแล้วก็ตัวบ้านด้วยนะคะ
ค่ะ
ไม้ฝาเชอร่าสีเทาแล้วก็ตามมุมก็จะเป็นไฟกิ่งมาค่ะเรามาชมกันต่อเลย นี่นี่นี่ พื้นที่จะเล็กจะน้อยนะคะทางเราก็สามารถสร้างให้ได้ตามใจลูกค้าเลยนะคะและนี่จะเป็นในส่วนของระบบน้ำระบบไฟทางเราก็ได้เดินเข้าให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันค่ะ นะคะนี่จะหมดมุมของบ้านแล้ว ตรงนี้ใช่ไหม และเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนได้ชมภายในบ้านแล้วก็รอบตัวบ้านพร้อมกันแล้วนะคะและต่อไปเราลองไปฟังเสียงจากเจ้าของบ้านยืนยันกันได้เลยค่ะว่าชอบมากน้อยขนาดไหนไปกันเลย
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณพี่จากการเรียกใช้บริการรับสร้างบ้านในครั้งนี้
อืม ดีใจค่ะที่ ได้สร้างกับคุณคมสัน เพราะว่าบ้านแบบออกมาเนียบมาก <laughs> ออกมาดูสวยทุกมุมค่ะ
การ ค่ะ
ถูกใจค่ะ
ค่ะ การให้บริการต่างๆเป็นยังไงบ้างคะ
อืมประทับใจค่ะ
ประทับใจคุณพี่ไปเจอบริษัทที่ไหนคะ
อืมดูในในเพจค่ะ ติดตามแกมาปีกว่าแล้วค่ะ แล้ว
สุดท้ายนี้ถ้าจะให้คุณพี่แนะนำคนที่กำลังมองหาช่างสร้างบ้านคุณพี่จะแนะนำยังไงบ้างคะ
อืมถ้าอยากสร้างบ้านอยากแนะนำบริษัทคมสันเลยค่ะ
ค่ะ
คุยง่ายเป็นกันเอง ไม่ต้องห่วงเลย เรื่องว่า จะโกงเงินไป หรือยังไงไม่ต้องห่วงเลยค่ะ
จังไหนวะ
ไม่มีแน่นอน
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ไงกันบ้างคะทุกคนได้ยินเสียงจากเจ้าของบ้านยืนยันกันแล้วสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาช่างสร้างบ้านนะคะก็สามารถติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ แปด สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม เก้า ช่างคมสันนั่นเองค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเราขอขอบคุณเจ้าของบ้านที่เรียกใช้บริการบริษัทคมสันรับสร้างบ้านและทีมงานสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ของเราคมสันรับสร้างบ้าน สายลุยไม่คุยงานสร้างบ้านตามใจคุณให้เป็นครอบครัวที่อบอุ่น